สวัสดีค่ะ พี่น้อง Nookao สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าค่ะพี่น้อง หาเห็ดเก็บหมากไม้ก็บ่ได้ไปเนาะ ฝนตกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะพาพี่น้องมาเข้าครัวค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดหยังว่าติ ว่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำผลไม้ไว้แต่กินค่ะ พอดีเนาะ มาอยู่ 3 ปีกว่าแล้วบ่เคยเฮ็ดน้ำผลไม้กินจักเทื่อค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็จะลองเฮ็ดหมากแดงค่ะ อยู่หลังบ้านเฮา เรดเคอร์แรนด์ค่ะ ว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ย่าเพิ่นมื้อวานมื้อก่อนเพิ่นมาเก็บไว้ให้ประมาณจักถังหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกน้ำหนึ่งก็จะเป็นน้ำบลูเบอร์รี่ค่ะ มุสติกาค่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาเฮ็ดนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า Nookao บ่เคยเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง ก็ได้อย่างจากพี่อยู่รามาค่ะพี่น้อง อีกเมืองหนึ่งเนาะ เพิ่นก็บอกแล้วก็สอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ย่าก็บอกนำค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยค่ะ
ตอนนี้ Nookao ก็ใส่เพียงกันค่ะพี่น้อง ใส่บลูเบอร์รี่เพียงกัน แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลโรยหน้า แล้วก็จะใส่บลูเบอร์รี่อีกให้มันเต็มเพียงนี้แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลอีกค่ะ บลูเบอร์รี่ก็เพียงปากค่ะพี่น้อง ใส่เพียงปากแล้วก็จะใส่น้ำตาลอีกค่ะ ใส่น้ำตาลโรยหน้า โอเคจ้า
ตอนนี้เฮาก็ค้างหม้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นบลูเบอร์รี่เฮาก็น้ำออกค่ะ Nookao ก็ก่อนหน้านั้นเนาะ เฮาก็จะล้างน้ำร้อนก่อนเด้พี่น้อง เฮาจั่งจะเอาขวดมาใส่น้ำผลไม้เฮาค่ะ Nookao ก็ล้างใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเฮาก็จั่งฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮาก็จั่งมาใส่น้ำผลไม้ค่ะ แล้วเฮาก็จะไล่ลมออกค่ะพี่น้อง ไล่ฟองเพิ่นออกจนว่าเบิดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ที่เฮาไล่ฟองออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ฟองยังค้างอยู่ในขวดค่ะ อาจจะเสียได้ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยไปหนึ่งขวดค่ะ นี่ขวดสองเฮาก็เริ่มใส่ค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ นำเอาขวดไปล้างน้ำร้อนก่อนเนาะ ฆ่าเชื้อค่ะ แล้วเฮาก็จั่งมาใส่ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำผลไม้ ไล่ลมอีกค่ะพี่น้อง ไล่ฟองเพิ่นออกไปเนาะ แล้วแต่ผู้ใดมักหวานมักจืดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลหลายเนาะ เรียบร้อยค่ะ ไปอีกหนึ่งขวด
ตอนนี้เฮาเฮ็ดหม้อที่สองค่ะพี่น้อง น้ำบลูเบอร์รี่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดหม้อนี้เสร็จ เดี๋ยวเฮาก็จะไปเฮ็ด
หม้อที่สองก็ เฮาก็ใส่น้ำคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะใส่ขวดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อที่สอง ขวดแรกค่ะ เฮาก็จะใส่ไปค่ะพี่น้อง ไล่ลม ไล่ลมไล่ฟองออกคือเก่าล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานหรือมักแบบใดก็ ก่อนที่เฮาจะใส่ขวดนะพี่น้อง เฮาก็จะซิมค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานจักหน่อยหนึ่งก็เติมน้ำตาลใส่อีกได้ค่ะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมันค่ะพี่น้องเอ้ย พี่สาวอยู่รามาเพิ่นบอกว่า เฮ็ดน้ำผลไม้บ่มีสูตรพะนะพี่น้อง ผู้ใดมักน้ำตาลหลายก็ใส่หลาย ไผมักน้อยก็ใส่น้อยนะพี่น้อง ฮ้าย บลูเบอร์รี่น่ากินมากเลยค่ะ น้ำผลไม้เฮา เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเฮาก็จะเฮ็ดเรดเคอแรนค่ะ ส่วนเรดเคอแรนค่ะพี่น้อง ส่วนเรดเคอแรนหมากแดงค่ะ Nookao ก็จะเน้นน้ำตาลจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นหยังวะติ เพราะว่าเรดเคอแรนเปรี้ยวมากเลยค่ะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้กำลังยุบแล้วค่ะพี่น้อง กำลังยุบแล้ว น้ำเพิ่นก็จะถึงนี่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณจักครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะกรอกเนาะ
น้ำหมากแดงเฮาค่ะ เรดเคอแรนค่ะ เฮาก็จะ ขวดนี้เป็นขวดแรกค่ะพี่น้อง เฮาก็จะไล่ลม แต่ว่ารอบนี้ฟองทรงหลายกว่ารอบว่างหั้นค่ะ รอบที่เฮาเฮ็ดน้ำผลไม้บลูเบอร์รี่เนาะ บ่ค่อยมีฟองปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่สงสัยจะเปรี้ยวแฮงค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยมีฟองหลายเนาะ ค่ะ ก็เซ็ตขวดค่ะพี่น้อง นี่เป็นขวดแรก นี่ก็จะเป็นขวดสองเฮาค่ะ เฮาก็จะเฮ็ดคือเก่าวนไปค่ะ หลังจากที่เฮาเสร็จแล้ว เฮาก็จะมานับขวดนำกันค่ะ น้ำผลไม้เรดเคอแรนค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้มุสติกาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำผลไม้บลูเบอร์รี่ค่ะ ถ้ามานับนำกันค่ะพี่น้อง
นี่คือเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำผลไม้เรดเคอแรนค่ะ หมากแดงก็จะได้ประมาณ 4 ขวดค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนบลูเบอร์รี่เฮาค่ะพี่น้อง สองหม้อค่ะ ก็จะได้ประมาณ 7 ขวดค่ะพี่น้อง ขวดละลิตรกว่าเนาะ Nookao จับห่างๆ ไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง วางห่างๆ ไว้จั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นฮ้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าให้เพิ่นเย็นจักหน่อยหนึ่ง เฮาก็จะเอาใส่ลังไว้ค่ะ เอาไว้อยู่อุณหภูมิเย็นๆ นะพี่น้องเนาะ เวลาเฮามากินค่ะ เฮาก็จะเปิดทีละขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินค่ะ ส่วนขวดพลาสติกนี่ค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะเอาแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง เวลาคิดอยากกินค่ะ ช่วงหน้าหนาวหรือช่วงใดก็ซ่างเนาะ ที่เวลาเฮากระหายน้ำค่ะ เฮาสามารถเอาออกมาทีละขวดได้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย